ชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นเงินสด 10,000 บาท โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักเท่านั้น ผู้ที่มีสิทธิ์สวัสดิการไม่โอนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีการโอนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ต้องรีบเปิดบัญชี พร้อมเพย์ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ไม่งั้นอดรับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอน มาดูวิธีเช็คบัญชีพร้อมเพย์ว่าได้ผูกหรือยัง ยิ่งใกล้วันนะครับรับเงินสด 10,000 บาทเข้ามาทุกที ถือว่านับถอยหลังก็ว่าได้ ก็มักจะมีคำถามต่างๆนานาที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มาทำความเข้าใจก่อนรับเงินสด 10,000 บาท เพื่อความสบายใจ พร้อมการรับเงินสด 10,000 บาทในครั้งนี้ มีคำถามเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กดออกมาเป็นเงินสดผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยได้หรือไม่ จากกระแสข่าวที่ผ่านมาขั้นตอนการกดรับเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนทำให้หลายคนมีความสงสัยนะครับทำให้หลายคนมั่นใจว่าเงิน 10,000 บาทจะผ่านสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดออกมาได้ เรื่องนี้มีคำตอบจากทางธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ ซึ่งได้ตอบชัดเจนสำหรับวิธีการกดเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ผ่านตู้ธนาคาร ATM ธนาคารกรุงไทยนั้นคำตอบของธนาคารกรุงไทยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ ตามกระแสข่าวที่ออกมานั้น ซึ่งเป็นกระแสข่าวเก่าเป็นเฟคนิวทางธนาคารกรุงไทยได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจน เนื่องจากได้มีการเปลี่ยนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนให้ไปใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแทน ซึ่งหลายๆคนก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สำหรับการกดเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสด 10,000 บาท ที่ทางรัฐบาลจะแจก หลังวันที่ 20 หรือภายในวันที่ 20 2567 นี้ จึงต้องใช้บัตร ATM ของธนาคารที่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือนำสมุดไปเบิกถอนออกมาเป็นเงินสด 10,000 บาท ออกมาใช้ได้ ก็มีคำถามนะครับก่อนรับเงินสด 10,000 บาทสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัวจะต้องทำอย่างไร ซึ่งหากได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ก็ต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเท่านั้น ในกรณีที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ก็ต้อง เปลี่ยนจากการผูกบัญชี พร้อมเพย์จากหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ไปผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ถึงจะได้รับเงินเป็นเงินสด 10,000 บาท ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่เป็นผู้ติดเตียง กลุ่มผู้พิการ ไม่สามารถ ไปด้วยตนเองได้ ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยตนเองได้ หรือกลุ่มผู้ที่ไม่มีบัญชี ก็สามารถทำหนังสือโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์กับคนอื่นได้ แต่ต้องได้รับการยินยอมและมอบอำนาจเท่านั้น คำถามต่อมานะครับสำหรับกลุ่มที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน หากมีบัญชีธนาคารและได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแล้ว นั้นก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น รอรับเงินสด 10,000 บาท ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ได้ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ก็ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ หากมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้แล้ว คำถามสุดท้ายที่ถามกันเข้ามา แล้วจะทราบได้อย่างไร ว่าได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแล้ว ฟังคลิปที่แอดมินได้ทำสื่อสารไปท่านก็จะเข้าใจ สำหรับคลิปเรื่องของวิธีการเช็ค บัญชีพร้อมเพย์ที่ได้ผูกกับตนเอง มาฟังคลิปกันต่อเนื่องกันได้เลย นะครับ แน่นอนครับ อย่างไรเตรียมรอรับเงินสด 10,000 บาทได้ ใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ รีบด่วนให้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กันนะครับ นะฮะให้รีบไปผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ นะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม นะครับ ช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ เตรียมรับเงินเป็นเงินสด 10,000 บาทขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ